สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ศุกร์ 13 มกราคม 2565 ครับ 6:23 น.ตามเวลาประเทศไทยครับผม ครับก็วันนี้ ได้หนังสือได้นิตยสารมติชนสุดสัปดาห์มา อยากจะอ่านคอลัมน์นี้ให้กับแฟนรายการฟัง นะครับ สำหรับแฟนรายการที่อยู่ ต่างจังหวัดหรือว่าไม่มีโอกาสได้อ่านมติชนนะครับอันนี้สนุกดีนะครับคอลัมน์นี้ ลึกแต่ไม่ลับคุณจรัญ พงษ์จีนครับ เริ่มกันเลยครับ ประเทศไทยก้าวเข้าสู่โหมดเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแล้ว สนามการเมืองเลยมีประเด็นดราม่าโรเตชั่น มาเกทับบับแหลกกันไม่เว้นว่างแต่ละวัน เป็นธรรมดาเมื่อใกล้ฤดูการเลือกตั้งสิ่งสำคัญของการเลือกตั้งก็คือคุณสมบัติที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้เป็นปฐมบท การเป็นสมาชิกพรรคการเมือง ผู้สมัครทุกคนต้องหาปลอกคอให้กับ ตัวเองสวมก่อน ตามกรอบรัฐธรรมนูญ 2560 กำหนดให้ผู้สมัครสสต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่น้อยกว่า 90 วัน เพราะหากไม่มีพรรคสังกัดต่อให้ชื่อเสียงระบือนามขนาดไหนก็ไม่สามารถ ลงสมัครรับเลือกตั้งได้ตามมาตรา 97 นะครับที่กำหนด ไว้เป็นกฎเหล็กว่า บุคคลผู้มีคุณสมบัติ เป็นผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมือง หนึ่งพรรคการเมืองใด พรรคการเมืองเดียวเป็นระยะเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วันนับตั้งแต่ วันเลือกตั้ง นับถึงวันเลือกตั้งเว้นแต่กรณีที่ไม่สามารถเลือกตั้ง ทั่วไปเพราะเหตุยุบสภา ระยะเวลาดังกล่าวให้ลดจาก 90 วันเหลือ 30 วันสรุป 2 เงื่อนไขครับอันนี้น่าสนใจมาก 1. กรณีครบวาระ สภาผู้แทนราษฎร ต้องเป็นสมาชิกพรรคนั้นระยะเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วันครับ 2. กรณียุบสภาต้องเป็นสมาชิกพรรค เป็นระยะเวลาไม่น้อยกว่า 30 วันนับตั้งแต่ นับถึงวัน เลือกตั้ง กรณีที่ 1 หากครบ วาระสภาต้องเลือกตั้งภายในกรอบเวลา ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 ผู้สมัครสส ต้องสังกัดพรรคการเมือง ต่อเนื่อง 90 วันจะต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอย่างน้อย ภายในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ แต่มีกระบวนการตรวจสอบไม่ให้ผู้ใดเป็นสมาชิกพรรคการเมืองซ้ำซ้อนกับพรรคอื่นอาจจะส่งผลให้สามารถสสผู้นั้น สิ้นสุดไปทันที ด้วยหมวดคุณสมบัติที่กำหนดไว้ข้างต้นส่งผลให้ช่วงนี้ใกล้เส้นตายขยับมาก ใกล้ทุกขณะนักเลือกตั้งเลยวิ่งขวาขาขวิดหาต้นสังกัด ลงสมัครกันคึกคักฝุ่นตลบ เมื่อก่อนถนนทุกสายเหมือนบ่อเทขยะ ที่ทิ้งมูลฝอยสนามของคนไม่ดีแต่อำนาจทำให้คนหน้ามืด วันนี้ประยุทธ์ จันทร์โอชา กระโจนลงสมรภูมิ ที่ตนเองเคยแสดงความรังเกียจดูถูกดูแคลน วันที่ 9 มกราคม 2565 นี่ผมเติมนะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาประกาศเปิดตัว เดินบนถนนสายการเมืองอย่างเต็มตัวกับพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยอีเวนต์ใหญ่ภายใต้ชื่อ รวมใจรวมไทยสร้างชาติท่ามกลางการต้อนรับ อย่างล้นหลาม ของมวลสมาชิกไม่น้อยกว่า 10,000 คนที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยมีแกนนำ พรรคนำทีมโดยพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ตั้งแถวจัดทีมต้อนรับท่ามกลางเสียงตะโกนลุงตู่ สู้ๆดังกึกก้อง มีการจัดขั้นตอนเป็นฉากๆเริ่มจากประยุทธ์ทำการสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแบบตลอดปี ควักเงิน 2,000 บาทนะ สมัคร 2,000 บาทเสร็จเสียตุย ในหัวหน้าพรรค ในฐานะหัวหน้าพรรคสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวชักภาพรวมกับบรรดา โต้โผพรรคไฮไลท์อยู่ที่ การเปิดใจปราศัย สไตล์เนื้อหาเดิมๆ แม้จะ เดินหน้า สานต่อคนไทยทั้งชาติตบตูดด้วยการร้องเพลง ศรัทธาของวงหินเหล็กไฟตะโกนรวมไทยสร้างชาติส่งท้าย หลังบิ๊กตู่ confirm จะไปต่อถนนสายการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติ 1,000,000%ในนามแคนดิเดตนายก รัฐมนตรีคนที่หนึ่งเมื่อพลิกแฟ้มดู ปรากฏว่าแรกทีเดียวมีการคาดการว่าต้นสังกัดใหม่ของประยุทธ์ จะได้รับเลือกสสมาสภาระดับน้อยถึงน้อยมาก โอกาสปริ่มขาดใจจะขาดที่ 25 ที่นั่งไปกับ แต่พอติดเพดานร้อยละ 5 ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดสามารถ ส่งชื่อเข้าชิงนายกต่อไปได้ เนื่องจากประชากรของรวมไทยสร้างชาติไม่ได้จ้าบส่วนใหญ่เป็นสสแถว 2 เกรด B บัญชีรายชื่อเกือบจะทั้งหมด ขณะที่สสเขตเลือกตั้ง มีไม่กี่คน กรรมการบริหารพรรค ประกอบด้วยพีรพันธ์เป็นหัวหน้า มีเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นเลขาพรรค ขณะที่กรรมการบริหารคนอื่นมีเพียงไม่กี่คนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักประกอบกับด้วยปรากมศักดิ์ชุนหวัน เหรัญญิกเกียงยศสุลภาในทะเบียน โดยมีบุคคลที่มีประสบการณ์ทางการเมืองไม่กี่คนเช่นวิทยาแก้วพระใด ชื่นชอบคงอุดมวิสุทธธรรมเพชรแต่ระยะหลังๆมีการเสริมทัพขึ้นมาขึ้นไม่ว่าจะเป็นไตรรงค์สุวรรณคีรีชัชวาลคงอุดม เสกสกลอัฏฐาวงศ์กลุ่มสส เขตเลือกตั้งแน่นอนแล้วว่าในส่วนของภาคกลางภาคตะวันออก ทางรวมไทยสร้างชาติมอบหมายให้เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นผู้ คุมทัพสู้ศึกภาคเหนือจังหวัดหิมาลัยผิวพันธ์ เป็นผู้จัดทัพมีแนวโน้มว่ารวมไทยสร้างชาติได้ที่นั่ง เพิ่มดีพอประมาณเมื่อพลังประชารัฐทัพแตกในนครสวรรค์ โดยมีวีรกรคำประกอบประกาศไขก๊อกกลางสภาลาออกไปซบภูมิใจไทย ขณะที่อีก2คนคือนิโรธสุนทรเลขากับสัญญานินสุพรรณ ย้ายตามประยุทธ์ มาสังกัดรวมไทยสร้างชาติสรุปฐานกำลังของ รวมไทยสร้างชาติหลังบิ๊กตู่ประกาศไปต่ออย่างเป็นทางการ มีไหลเข้ามาสมทบเพิ่มมากขึ้นเรียกว่าดีวันดีคืน บวกกับกลุ่มนายกอบจ.อีกจำนวนหนึ่ง หากสามารถดึงกลุ่มบ้านใหญ่ มาได้อีกส่วนตัวเลขสสที่ได้รับการเลือกตั้งมั่นใจจะทะลุเป้า และหลังจากนี้ทางบิ๊กตู่จะเดินสายชักชวนมุ้งใหญ่ <coughs> ด้วยตนเองโดยกลุ่มเป้าหมายคือสามมิตร ของสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจสมศักดิ์เทพสุทินและกลุ่มกำแพงเพชรวรเทพรัตนากรเมื่อดีดลูกคิดสสเขตที่รวมไทยสร้างชาติจะรับเลือกตั้งประกอบด้วยภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคเหนือเกิน40ที่นั่งแน่นอน และเชื่อว่า เสียงจะชนะ พลังประชารัฐของประวิตร ที่นับวันมีแต่เลือดไหลไม่หยุดเมื่อบิ๊กตู่ประเมินสถานการณ์ อย่างถ่องแท้คิดว่าตัวเองเข้มแข็งแรงพอประมาณ เข้มแข็งพอประมาณก็จะชิงยุบสภา ก่อนครบเทอมวันที่ 23 มีนาคม 2566 อาจจะเช็คบิลเลือกยุบสภาต้นเดือนกุมภาพันธ์ ขอบคุณทางมติชนนะครับคอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ที่ผมชอบเลยลึกแต่ไม่ลับ ขอบคุณมติชน นะครับขอบคุณแฟนรายการทุกท่านครับสวัสดีครับ